สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาดูหนังนะทำคอนเทนต์นะครับว่า1วันเนี่ยจะดูหนังได้กี่เรื่องนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้า สายสีชมพูนะครับ โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่ แจ้ง14นะครับ ไปที่ชานแอดอเวนิวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะว่าวันนี้ผมจะ โอ้ย ก็ฝนตกนะครับวันนี้เหนื่อยนิดนึงครับไปดูกันว่า1วันนะครับผมจะดูหนังได้กี่เรื่องนะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ก็คือจองมาแล้วนะครับ ฝนตก แต่ที่ชานเนี่ยครับเขาก็ เริ่มหนังนะครับประมาณเที่ยงนะรอบเช้าไม่มีนะครับก็เลย เรื่องก็เลยจองมาแล้วนะครับเรื่องนี้นะ ตัวอย่างก็ไม่ได้ดูนะครับ เห็นว่าเป็นหนังไทยก็เลยอยากสนับสนุนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันนะครับ Let's go โอเคทุกคนผมก็ได้บัตรมาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยว ไปที่แจ้งวัฒนะ14กันนะครับโอเค เหนื่อยอ่ะไม่รู้ไปทันหรือเปล่านะ โอเคทุกคนอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะเราจะไปดูนะครับพระแท้คนเก๊กันนะครับโอเคกดไลค์ก่อนนะครับ ชมผมก็ได้มาแล้วนะครับ เรื่องแรกนะครับผม The Stone พระแท้คนเก๊นะทุกคนเรามาดูกัน ผมต้องไปหา โรงก่อนนะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยว เข้าน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูแบบทีเดียวเลยเนาะไม่ต้องออกห้องน้ำนะครับโฟกัสเรื่องนี้กันเต็มที่นะ โอเค นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ที่เมเจอร์นะทุกคน เมเจอร์ชาร์นะครับ ก็โอเคนะ สะอาดมากนะครับ นะครับ มีนะครับ โอเคคน พร้อมนะครับ
A few moments later.
เรื่องแรกก็จบไปแล้วนะครับ The Stone พระแท้คนเก๊นะครับ ก็สนุกนะเรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังเลยนะ ก็แบบตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องแบบไกลตัวใช่ไหมเรื่องพระแต่ก็เป็นเรื่องที่แบบสนุกอะมันมีบู๊มันมีอะไรด้วยนะครับ ก็สนุกแต่เราจะมาดูเรื่องนี้ต่อนะครับ ผม จองไว้แล้วนะครับ ก็คือนี่ ครับเป็น สุสานคนเป็นนะ รอบบ่าย 2:20นะครับ ตอนนี้คือประมาณ บ่าย 2 10 นาทีแล้ว คือเรื่องมันค่อนข้างต่อกันนะครับ เพราะว่าผมจองไว้แล้วครับไล่เรียกกันเลยนะ โอเคตอนนี้ ยัง ตอนเป็นหนังผีเนาะมันก็เป็น feel แบบอีก feel หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันต่อนะครับ ไม่เคยดูหนังแบบติดกันแบบสองเรื่องขนาดนี้นะนี่แบบครั้งแรกเลยนะครับ โอเคบ่าย 2ก็ เริ่มหิวแล้ว <laughs> เริ่มหิวแล้วนะครับ ไม่ใช่อะไร แต่ยังดูไหวแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเรื่องที่สองนะครับทุกคนกับเรื่อง สุสานคนเป็นนะครับ โอเค let's go
One eternity later.
โอเคครับทุกคนก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับ กับเรื่องสุสานคนเป็นนะ คือ <laughs> โอ้ยผมเหนื่อยมากนะครับ คือ สนุกนะสนุกจริง หนังที่แบบเล่นกันแค่สามตัวละครครับหลักๆ แล้วก็แบบน่ากลัวด้วยนะ น่ากลัวแบบช่วงท้ายๆอ่ะแบบ มันหลอนๆนะครับเออแบบเป็นฉากไล่ล่าอะไรเงี้ยครับ คือผมมาติดตามสุสานคนเป็นอ่ะตั้งแต่เป็นเวอร์ชันละคร ผมทันละครเวอร์ชันช่อง7นะครับ เมื่อประมาณปี57มั้งเออตอนนั้นนะเรื่องนี้นะครับผมขึ้นรูปไปให้ ซึ่งผมก็แบบมีภาพจำเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ใช่ปะแต่มาดูเรื่องเนี้ยก็คือแบบมันเป็นสุสานคนเป็นเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแบบรีเมคเอามาทำเป็นหนัง ซึ่งก็คาดหวังว่าแบบมันจะไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ ซึ่งก็คือไม่เหมือนจริงนะหลายๆฉากที่แบบจำได้ตอนเด็กๆใช่ปะมาดูเรื่องนี้ก็คือแบบเออเขาเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ก็ สุดยอดนะเรื่องนี้ก็ สองเรื่องที่ดูมานะครับ The Stone แล้วก็สุสานคนเป็นเนี่ยก็คือแบบ ไม่ผิดหวังนะครับ ก็คือโอเคเป็นหนังไทยที่ ค่อนข้างการดูนะ ต่อมาครับ คือเรื่องที่3เนี่ยที่ผมจะดูนะ ก็คืออยากดูเรื่อง Thunderbolt นะครับ โอเค แต่ Thunderbolt อ่ะรอบที่ Major ชานอ่ะมันมีเป็นรอบวงครึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าเองนะ ก็คือแบบ อีกสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะได้ดูแต่งั้นเดี๋ยวเราไป หาอะไรทำก่อนดีกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ตอนหนังจะเริ่มดีกว่านะครับ วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงไป ข้างล่างก่อนดีกว่านะครับ หาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วแต่เราไปดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับ ก็คือเรื่องThunderbolt นะครับ พอลิฟต์ยังไม่มานะครับ นี่ครับ พอแล้ว กลับไปดูหนังกันนะครับทุกคนโอเค เรื่องที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่3แล้วนะครับกับนี่ครับ Thunderbolt นะครับเดี๋ยวเราไปดู Thunderbolt กันดีกว่าครับ
A few moments later.
จบไปแล้วนะครับกับ Thunderbolt นะครับ เป็นหนังฮีโร่ที่ผมว่าสนุกเลยนะ มันไม่ได้เป็นแค่แบบฮีโร่ทั่วไปอ่ะ มันเป็นฮีโร่แบบ เป็นแนวความสัมพันธ์ด้วยนะทุกคนใครยังไม่เคยดูมาดูนะครับมาดูที่ Thunderbolt นะ วันนี้นะครับก็สรุปว่าทำได้แค่3เรื่องนะครับคุณผู้ชม ไม่ไหวจริงๆอันนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยว กลับดีกว่านะครับ ไม่อยากกลับดึกไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่มีรถกลับนะ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายคลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปแนวใหม่เลยนะคุณผู้ชมก็คือแบบผมไม่เคยมาถ่ายอะไรที่มัน นอกเหนือจากเกี่ยวกับคอนเทนต์ช่องเราใช่ไหมนี่ก็เป็นแบบคอนเทนต์แรกนะที่แบบดูหนังอะไรเงี้ยครับก็ 3เรื่องก็ถือว่า เยอะเหมือนกันครับปวดตา นิดหน่อยครับ ดู3เรื่องนะครับผมก็ใช้ตัวบัตรเมเจอร์นะคือเขาไม่ได้สปอนนะครับแค่ ตอนนั้นจะดูฮาบาร่าก็เลยสมัครบัตรเมเจอร์มาครับแล้วมันยังเหลือก็เลยเอามาใช้นะเราไปดูขั้นตอนของบัตรเมเจอร์ว่าต้องทำยังไงบ้างนะในแอปกันดีกว่าไหมครับ ไปดูกันนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เป็นแอปเมเจอร์นะครับให้ทุกคนโหลดมาก่อนนะตอนนี้ครับ M Pass เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนระบบไปแล้วนะครับก็คือสามารถจองได้นะ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็มาเลือก สาขาก่อนนะครับว่าอยากไปสาขาไหนนะของผมก็จะไปกันที่สาขาชานนะครับอเวนิวนะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยเลือกสาขานี้นะไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาดูรอบตัวหนังนะครับว่ามีรอบไหนกันบ้างนะครับวันไหนรอบไหนนะแล้วก็เรื่องที่อยากดูนะครับอยู่รอบไหนบ้างนะทุกคนก็สามารถ กดเข้าไปจองกันได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น รอบนะครับแล้วก็เดือนที่ผมมาดูนะ ก็ลองดูนะครับ อย่างตอนนี้นะครับผมก็สนใจเรื่องนี้นะ The Stone พระแท้คนเกย์นะครับ วันจันทร์ที่ 12 พฤษภานะครับ ก็คือรอบเที่ยงนะครับ ผมก็กดรอบเที่ยงนะแล้วก็สามารถดูราคาได้นะครับ แล้วก็กดจองที่นั่งได้เลยนะครับ สังเกตได้ว่าผมใช้ตัวบัตรนะครับ ก็เลยฟรีนะครับทุกคนไม่เสียตังค์เลยนะ เพราะว่าเป็นบัตร M Pass นะครับผม แต่ถ้าเกิดผมไม่ใช้ M Pass ผมจ่ายเองก็ได้นะ ก็ 69 บาทนะครับ แต่ก็ใช้ M Pass ไปเลยครับ M Pass ก็คือ 1 เรื่องเนี่ยดูได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับ M Pass นะ ถ้าจะดูซ้ำก็คือต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนนะครับทุกคนโอเค นี่ก็เป็นกฎ M Pass เขานะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะได้ตั๋วมีนะครับ ก็เอาตั๋วเนี่ยไปสแกนที่หน้าโรงนะครับ เพื่อรับตั๋วจริงๆได้เลยนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาจองให้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องสุสานคนเป็นนะครับ ทุกคน สังเกตได้ว่าราคาก็ไม่เหมือนกันนะ เรื่องนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องที่แล้วเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นของเมเจอร์เขานะครับ เรื่องนี้ก็คือราคาเต็มนะ ก็คือถ้าใช้ M Pass นะครับ ก็ฟรีเหมือนกันนะครับ M Pass ก็จะจ่ายนะครับ210 บาทต่อเดือนนะครับทุกคนตอนนี้นะ แล้วก็สามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากทำ M Pass นะครับ ก็ไปติดต่อที่หน้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ในเมเจอร์นะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับทุกคนก็คือใครสนใจนะครับ ก็ลองไปสมัครดูได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สนใจเนี่ยก็จ่ายเต็มราคาก็สะดวกดีนะครับทุกคนไม่ต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะ